สวัสดีครับ ลูกค้าขอเป็นรองทรงสูงไม่สั้นไม่ขาวนะครับ โอเคครับ จัดให้ครับ ผมขึ้นด้วยฟันรองเบอร์1นะครับ โยกฟันลงเป็น 1.5 นะครับ รองทรงสูงก็เปิดสูงไปเลยนะครับ จอนก็จะโยกฟันขึ้นสุดนะครับ เป็นเบอร์1นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นฟันรองเบอร์1นะครับ แต่โยกฟันเป็น 1.5 นะครับ โยกฟันลงสุดเลยนะครับ รองทรงสูงไม่สั้นไม่ขาวก็ สำหรับผมนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งไม่สั้นไม่ขาวก็จะอยู่ประมาณสัก น่าจะไว้จอนนะครับ น่าจะ ไม่ต้องไล่เฟดนะครับ คือ ที่ผมคิดนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่ไล่เฟดนะครับ ด้านหลังรองทรงสูงก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ หูบนนะครับ รองทรงสูง หัวนี้จะไม่ไล่เฟดนะครับ คือลูกค้าไม่เอา สั้นแล้วก็ไม่เอาขาว ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์เดียวไปเลยนะครับจบงานทีเดียวเลยครับ หัวนี้ก็ จะตัดอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับ เสร็จ เพราะด้านบนลูกค้าไม่ตัดนะครับ ลูกค้าบอกว่าด้านบน เลี้ยงไว้ทูบล็อกนะครับ ก็ไม่ตัด โอเคครับ จัดให้ครับ ง่ายเลยนะครับ ทรงพวกนี้ ถ้าสั่งแบบนี้ผมก็ตัดไม่เกิน 15 นาทีนะครับ หัวนี้ก็ไม่เกิน 10 นาทีก็เสร็จนะฮะ เป็นงานที่ง่ายเลยนะครับ นี่ก็รองทรงสูงนะครับ ด้านหลังหูบนนะครับ ด้านข้างก็เปิดสูงไปเลยนะครับ ถ้าใช้หวีวัดก็ผมวัดจากหวีสีแดงนี้นะครับ 1 หวีใหญ่แล้วก็อีก 1 หวีเล็กนะครับ ถ้ารองทรงต่ำ1หวีเล็กนะครับ รองทรงกลางก็ 1 หวีใหญ่ตัวนี้นะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับช่างใหม่ๆที่จะ ฝึกตัดฟันรองนะครับ ต่อมาก็จะใช้เป็นตัว trimmer ตัวเล็กนะครับ KM 2299นะครับในการกันขอบ ผมจะไว้จอนนวลๆนิดหนึ่งนะครับ คือลูกค้าบอกว่าไม่ไว้ขาวนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ งานนี้จะให้ มีจอนนะครับ นวลๆ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ1คอมเมนต์1ถูกใจคือ1กำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไป เพื่อเอามาแลกเปลี่ยนนะครับ แบ่งปันให้กับ พี่ๆน้องๆชาวบาร์เบอร์ทุกคนนะครับ หรือใครไม่ใช่ช่างก็สามารถดูได้นะครับเพื่อจะเป็นตัวเลือกในการเลือกทรงนะครับ เวลาเราไปร้านตัดผมก็ เพื่ออาจจะถูกใจทรงผมที่ผมลงก็เอาไปให้ช่างดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมชอบนะครับงานไม่ขาวนะโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ